มาเจอเจ้าเอฟเฟกต์อีกแล้วครับ ของ ช่างเอี่ยวเจริญยนต์ <laughs> ใช่ช่างเอี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้มาอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่ครับ หรือว่า โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่ขีดสามครับ คันนี้แหละ เซตินน่าจะพาไปซื้อมาหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ ของผู้ใหญ่ อันนี้เจ้าเอฟเฟกต์มาวิ่งด้วยครับ หนึ่งคันแต่ก่อนอยู่กับเสียหมูครับ น่าจะย้ายสำนักแล้วแหละ มีหลายสีเหลือเกิน เรามาดูมุมนี้ครับ โอ้ลอกนา ดินเยอะมากครับเป็นพันเที่ยวนู่นแหละ ครับ ดู ดินครับมหาศาล หน้าดินสวยๆ สวยมาก โอ้ ได้ลอกนาแบบนี้สุดยอดเลยครับ เครื่องนิ่มครับคันนี้ เงียบกริบเลย มาแล้วครับไร้สังกัดไร้สังกัดจริงๆครับคันนี้ มาจากหัวหน้าโจ้ยก็มาอยู่นี่เลยครับ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ติดวอลด้วย นี่เครื่องนิ่มมากเลยครับ คันนี้ อ่ะไร้สังกัดจริงๆนี่แหละเขาเรียกว่าไร้สังกัด ใครจะไปติดก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ไปตรงไหนก็ได้ แต่ว่าหัวหน้าโจ้ยมีงานก็ต้องไปนะเพราะว่าเป็นทีมงานหัวหน้าโจ้ย <laughs> หรือไม่ไปก็ได้แล้วแต่เฒ่าแก่เขาจะสั่งครับ ลูกน้องขับ อย่างเดียว อันนี้อยู่ที่เฒ่าแก่สั่งนะ ดีครับโอ้ได้กี่เที่ยวละ ได้กี่เที่ยวละ หกเที่ยว เทไกลไหม เสียหมูอยู่ไหน ว้า โอ้เทใกล้ๆนี่ป่ะ อ๋อ ไปสิบสองครับ จากนี้ไปก็ไกลเหมือนกัน ดินเยอะมากครับตรงนี้ ได้หน้าดินสวยด้วย ลอกนาครับ ตรงนี้น่าจะ ปลูกอ้อย ตรงนี้ ลอกนา <laughs> ลอกทำนาเลยครับ ถ้าปลูกต้นยางนี่ก็ไม่ค่อยสวยนะครับโซนนี้ครับมันมีแต่ดินทราย ดินทรายสวยมากแล้วก็หน้าดินจะลึกมากครับ ถ้าทำนานี้ก็ถ้าน้ำมาถึงก็น่าจะโอเคครับ ก็เลยลอกไป ทำนา เดี๋ยวมาดูทีมงานนี้ใส่เยอะไหม เขาบอกว่าวิ่งอยู่หกคันครับ รวมไร้สังกัดด้วย สองคันมั้ง อ้าว ไป ใส่ประมาณนี้ครับ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ดินสวยมากครับ ไร้สังกัด ไร้สังกัดจริงๆ <laughs> นู่น เห็นรีบๆอยู่ทางโน้นครับ ทางวิ่งค่อนข้างจะโอเคครับมีลาดยางตลอดเลย โซนนี้จะมีรถแมคโครเยอะเหมือนกันครับ เป็นทีมงานเยอะเหมือนกัน หลายๆทีมงาน นี่มาแล้วครับเป็นรถบริษัทเลยครับ โรบอคอป สีเขียวครับ เขียวตอง สวยมาก โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อ่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสอง น่าจะออกมาจาก อู่หลานกำนันสุดครับ โอ้ ตรงนี้ฝุ่นครับ เดี๋ยวเปลี่ยนที่กัน ไปอยู่มุมล่างดีกว่า อยู่มุมล่างเลยครับ ลมไปฝั่งโน้นครับ ลอกนา อันนี้ต้องเอารถไถมาปรับอีกนิดหน่อยก็ โอเคครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ ก็ลึกประมาณ แปดสิบเซนได้ เกือบหนึ่งเมตรครับ <laughs> ลอกนา เอาไว้ทำนาครับหน้าดินสวยมาก แบบนี้ขายง่ายครับ ตรงไหนเขาก็เอา อ่าเต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูฮิโน่อีกคันครับ กัปตัน <laughs> โอ้กระจกไอ้ยุ่น ยุ่นแบบไหนวะเนี่ย เอาเลดมาดัดเป็นขากระจกเลยครับ เฮ้ยออกแบบได้โอเคมาก แต่ว่าเวลา จะเลี้ยวจะอะไรนี่ ต้องระวังต้นไม้ดีๆครับเพราะว่ามันยื่นออกมาเยอะเลย แล้วแต่เขาจะแต่งครับ แต่งแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็ดูแบบสไตล์ยุ่นยุ่น โอ้แบบ เต็มปุงกีเลยครับ แบบอุ้มๆเลยครับ ดินแบบนี้ตักง่ายครับ แล้วก็ขายง่าย ไม่เหลือครับ สี่ห้าร้อยเที่ยวก็ไม่พอ เพราะว่าชาวบ้านก็ต้องการเยอะครับ ถ้าเจอดินแบบนี้ครับ และค่อนข้างจะได้ราคาครับ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบ บาทต่อเที่ยว อ่ะ คันนี้คันสุดท้ายครับ เพราะว่าเราดูไม่ได้หมดแน่นอน สำหรับคันนี้ก็คันสุดท้ายแล้วกัน ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ